หมอดูคะ ช่วงนี้ความรักของหนูมันสับสนมาก หนูอยากรู้ว่าหนูจะสมหวังบ้างไหม
แน่นอน ยื่นมือข้างซ้ายมาสิ ฉันจะดูจากเส้นความรักตามตำราของไคโร
หญิงสาวยื่นมือมา หมอดูเพ่งมองเส้นที่ใต้ปลายนิ้วก้อย
อืม เส้นความรักของเธอ โค้งขึ้นชัดเจน นั่นแปลว่าเธอเป็นคนรักจริง ทุ่มเท แต่ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตรักมักไม่จริงใจ
จริงค่ะ หนูมักพบเจอแต่ผู้ชายที่เข้ามาทำให้รัก แล้วก็จากไป
แต่ดูตรงนี้ มีเส้นเล็กๆ ตัดผ่านกลางเส้นมูลลักษณ์หมายถึงคนคนหนึ่งจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เป็นรักแท้ที่มาช้าแต่มั่นคง
แล้วหนูจะเจอเมื่อไหร่คะ
เมื่อเธอหยุดวิ่งตามคนที่ไม่เคยมองเธอจริงๆ เส้นนี้บอกว่าความรักจะเจอเอง เมื่อใจเธอพร้อมจะรักตัวเองก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะหมอดู หนูจะลองเชื่อใจโชคชะตาดูสักครั้ง